สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกข้อมูลสุขภาพกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องภาวะที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แต่ก็ยังน่ากังวลอยู่ไม่น้อย นั่นคือเส้นเลือดหัวใจตีบ หรือที่เรียกกันว่า CAD
ค่ะ
ซึ่งถ้าพูดง่ายๆ ก็คือมีไขมันไปเกาะตามผนังหลอดเลือดหัวใจทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจได้น้อยลง
ใช่ค่ะ มันแคบลง
ครับ และถ้าเป็นมากเข้าเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่ภาวะที่อันตรายอย่างกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด หรือที่น่ากลัวที่สุดก็คือหัวใจวายเฉียบพลันได้เลย
ค่ะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกว่าที่เราคิดนะคะ
วันนี้จากข้อมูลที่เรามีเราจะมาดูกันครับว่าสัญญาณเตือนมันมีอะไรบ้าง แล้วใครเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง แล้วก็แนวทางการดูแลตัวเองล่ะครับ เป็นยังไง
อืม
จุดที่น่าสนใจคืออาการเริ่มต้นมันอาจจะดูแบบว่าไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ แต่การรู้ให้ทันนี่แหละสำคัญมากๆเลยครับ
จริงค่ะ การเข้าใจสัญญาณเตือนเบื้องต้นนี้เหมือนเป็นด่านแรกเลยนะคะ ในการป้องกันเหตุการณ์รุนแรงที่อาจจะตามมาได้ ไม่ใช่แค่รู้ แต่ต้องไวด้วยค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่สัญญาณเตือนหลักๆ 5 ข้อที่ข้อมูลเขาระบุมาเลยนะครับ ข้อแรกเลยคืออาการเจ็บหน้าอก
ค่ะ
อันนี้คลาสสิกเลย
ใช่ค่ะ
ครับ แต่มันไม่ใช่เจ็บจี๊ดๆนะครับ แต่เป็นลักษณะแน่นๆ อึดอัด เหมือนมีอะไรมาทับหรือมารัดอยู่กลางอก
อืม
บางทีก็อาจจะร้าวไปที่แขนซ้าย หรือไปที่คอ กราม หรือข้างหลังก็ได้ ส่วนใหญ่มันจะสัมพันธ์กับการออกแรงหรือตอนเครียดๆแต่จุดที่ต้องเน้นย้ำมากๆเลยคือถ้าเจ็บตอนนั่งพักเฉยๆเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีเลยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้สำคัญมาก ลักษณะอาการแบบนี้มันฟ้องเลยค่ะว่ากล้ามเนื้อหัวใจอาจจะกำลังขาดเลือดขาดออกซิเจน ซึ่งมันทนไม่ได้นานนะคะ การรอเฉยๆอาจจะสายเกินไป
สัญญาณที่ 2 ที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือเหนื่อยง่ายผิดปกติ
ค่ะ
คืออยู่ดีๆ ก็รู้สึกเหนื่อยกว่าเดิมมากๆเลย ทั้งที่ก็ทำกิจกรรมเดิมๆ อย่างเช่นแบบขึ้นบันได หรือแค่เดินในบ้านธรรมดาๆ
อืม
บางคนอาจจะมีอาการแบบหายใจไม่อิ่ม หายใจไม่ทัน โดยเฉพาะตอนนอนราบด้วยซ้ำอันนี้มันต่างจากเหนื่อยปกติยังไงคะ
คือความเหนื่อยจากภาวะเนี้ยค่ะ มันมักจะรุนแรงกว่า แล้วก็เกิดขึ้นกับกิจกรรมที่เมื่อก่อนเราเคยทำได้สบายๆเลยนะคะ มันสะท้อนว่าหัวใจกำลังทำงานหนักขึ้นมาก เพื่อจะปั๊มเลือดผ่านหลอดเลือดที่มันตีบแคบลงไปแล้วนะคะ
อ๋อครับครับเข้าใจแล้ว สัญญาณต่อมาก็คือ อาการใจสั่น หรือรู้สึกว่าหัวใจเต้นผิดจังหวะไป โดยที่ไม่มีสาเหตุชัดเจน
ค่ะ
ตามมาด้วยอาการหน้ามืด วิงเวียน หรือคล้ายๆ จะเป็นลม โดยเฉพาะตอนเปลี่ยนท่าเร็วๆหรือหลังออกกำลังกาย
ค่ะค่ะ
แล้วก็สุดท้ายคือคลื่นไส้อาเจียน หรือว่าเหงื่อออก ซึ่งข้อมูลชี้ว่าอาการกลุ่มหลังเนี่ยบางทีเป็นอาการเด่นเลยในผู้หญิง หรือผู้สูงอายุที่อาจจะไม่มีอาการเจ็บหน้าอกชัดๆ ก็ได้
นั่นแหละค่ะ เป็นจุดที่สำคัญมากๆเลย คืออาการมันหลากหลายกว่าที่เราคิดนะคะ ทุกอาการที่ว่ามาเนี่ยมันล้วนเป็นไปได้ว่าเกิดจากหัวใจทำงานไม่ปกติ หรือกำลังขาดเลือด การประเมินโดยคุณหมอจึงจำเป็นเร่งด่วน อย่าคิดเอาเองว่าเออไม่เจ็บหน้าอกคงไม่เป็นไร อันนี้ไม่ใช่เลยค่ะ
ครับ แล้วถ้ามองในแง่ของความเสี่ยงล่ะครับ ใครบ้างที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ข้อมูลระบุไว้ค่อนข้างชัดเลยคือ ผู้ชายอายุมากกว่า 45 ปี ผู้หญิงมากกว่า 55 ปี หรือวัยหมดประจำเดือน
ค่ะ
คนที่มีโรคประจำตัวอย่างความดันสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง
อืม พวกนี้ด้วย
ครับ รวมถึงคนที่สูบบุหรี่ มีประวัติคนในครอบครัวเป็นโรคหัวใจ น้ำหนักเกิน ไม่ค่อยออกกำลังกาย แล้วก็มีความเครียดสะสมบ่อย
ปัจจัยพวกนี้นะคะ ไม่ใช่แค่เพิ่มความเสี่ยงเฉยๆนะ แต่มันเหมือนไปเร่งกระบวนการให้หลอดเลือดเราเสื่อมเร็วขึ้น เกิดการสะสมของคราบไขมันโดยตรงเลย ยิ่งถ้ามีหลาย ๆ ปัจจัยรวมกันนะคะ มันก็เหมือนเราเร่งเครื่องยนต์ให้มันพังเร็วขึ้นไปอีกนะคะ
ๆ โห ฟังดูน่ากลัวนะครับ แล้วถ้าเกิดสงสัยว่าตัวเองหรือคนใกล้ชิด อาจจะมีอาการเหล่านี้ ควรทำยังไงเป็นอย่างแรกครับ
อืม
ข้อมูลแนะนำว่าให้หยุดกิจกรรมทุกอย่างทันทีเลย แล้วก็นั่งพักในท่าที่สบายๆ
ค่ะ พักก่อนเลย
ถ้าอาการไม่ดีขึ้นในสัก 5-10 นาที อย่าลังเลครับ ให้รีบไปโรงพยาบาลหรือโทรเรียกรถพยาบาลเลย
ใช่ค่ะ
พอไปถึงโรงพยาบาล เขาก็จะมีการตรวจเบื้องต้นอย่างเช่น ตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ หรือ EKG
ค่ะ ดูการทำงานของหัวใจ
ครับ เพื่อดูการทำงานของไฟฟ้าหัวใจณตอนนั้นเลย อาจจะมีการตรวจสมรรถภาพหัวใจ หรือทำอัลตราซาวด์หัวใจที่เรียกว่า Echo แล้วก็ตรวจเลือดดูค่าเอนไซม์โทรโพนิน
ค่ะ ตัวนี้สำคัญ
ครับ ซึ่งตัวนี้จะบอกได้ว่ามีกล้ามเนื้อหัวใจบาดเจ็บ เสียหายไปแล้วหรือยัง
ถูกต้องเลยค่ะ การวินิจฉัยที่รวดเร็วแม่นยำสำคัญมาก ๆ เพราะมันคือหน้าต่างโอกาสเลยนะคะ ที่จะรักษาแล้วก็จำกัดความเสียหายต่อกล้ามเนื้อหัวใจ ป้องกันภาวะแทรกซ้อนรุนแรงในระยะยาวได้ด้วยค่ะ
ครับ จริงอยู่ที่ว่าภาวะนี้อาจจะรักษาให้หายขาดไม่ได้ แต่ข้อมูลก็ย้ำนะครับว่า การปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนี่แหละ คือเครื่องมือสำคัญเลย ในการชะลอโรค แล้วก็อยู่กับมันอย่างมีคุณภาพ
ค่ะ
เริ่มจากเรื่องอาหารก่อนเลย คือลดไขมันอิ่มตัว ไขมันทรานส์ พวกของทอด เนื้อติดมัน ครีมเทียม เบเกอรี่ต่าง
อืม ของอร่อยแต่ต้องลดนะคะ
ๆ ใช่ครับ แล้วก็หันมาเน้นไขมันดีจากปลาทะเล ถั่ว น้ำมันมะกอก ทานผัก ผลไม้ ธัญพืชไม่ขัดสีให้มากขึ้น แล้วก็ต้องคุมปริมาณน้ำตาลกับเกลือด้วย
การปรับอาหารนี่คือการจัดการที่ต้นเหตุสำคัญเลยค่ะ มันช่วยลดการสะสมของคราบไขมันใหม่ๆ แล้วก็อาจจะช่วยลดการอักเสบในหลอดเลือดได้ด้วย
ถัดมาคือการออกกำลังกายครับ แนะนำเป็นแบบแอโรบิก อย่างเช่นเดินเร็ว อย่างน้อยวันละ 30 นาที สัก 5 วันต่อสัปดาห์
ค่ะ
แต่ก็ต้องดูตามสภาพร่างกายแต่ละคนด้วยนะครับ การออกกำลังกายก็จะช่วยให้หัวใจแข็งแรงขึ้น ช่วยควบคุมน้ำหนัก ลดไขมัน ลดความดันได้ด้วย
หัวใจสำคัญเลยคือความสม่ำเสมอค่ะ แล้วก็ต้องไม่หักโหมเกินกำลังนะคะ โดยเฉพาะคนที่มีโรคประจำตัวอยู่แล้วเนี่ย ควรจะปรึกษาคุณหมอก่อนเสมอ เพื่อเลือกประเภทแล้วก็ความหนักที่มันเหมาะสมกับตัวเองค่ะ
ครับ และแน่นอนว่าต้องควบคุมโรคประจำตัวให้ดีเยี่ยมเลย ทั้งเบาหวาน ความดัน ไขมัน ต้องคุมระดับน้ำตาล ไขมันเลว หรือ LDL แล้วก็ความดันโลหิตให้อยู่ในเกณฑ์เป้าหมายตามที่คุณหมอแนะนำ
ค่ะ
และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือต้องกินยาอย่างสม่ำเสมอ ห้ามหยุดยาเองเด็ดขาดเลยนะครับ
การคุมโรคพวกนี้ได้ดีนะคะ ก็เหมือนกับการดับไฟที่มันจะลามไปทำลายหลอดเลือดเรานะคะ มันช่วยชะลอความเสื่อมได้เยอะมากจริง ๆ ค่ะ
อีกเรื่องที่ข้อมูลเน้นย้ำมาก ๆ เลยคือ การเลิกบุหรี่ อันนี้คือตัวการร้ายอันดับต้น ๆ เลย
ใช่เลยค่ะ
แต่ก็มีข่าวดีนะครับ ข้อมูลบอกว่าแค่เลิกบุหรี่ได้ปีเดียว ความเสี่ยงต่อหัวใจวายเนี่ยลดลงเกือบครึ่งหนึ่งเลย
โห เราได้เยอะมากเลยนะคะ
ครับ สุดท้ายก็คือการจัดการความเครียด และก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ตั้งเป้าไว้สัก 6-8 ชั่วโมงต่อคืนครับ
ค่ะ การปรับเปลี่ยนทั้งหมดที่ว่ามานี้ไม่ใช่แค่คำแนะนำสวยๆนะคะ แต่มันคือการลงทุนเพื่อสุขภาพหัวใจของเราในระยะยาวจริง ๆ ส่วนเรื่องสมุนไพรที่บางคนอาจจะสนใจ เช่น กระเทียมหรือน้ำมันปลาเนี่ย จากข้อมูลที่มีอยู่ก็อาจจะมีส่วนช่วยเสริมได้บ้างนะคะ แต่ขอย้ำเลยว่าต้องปรึกษาคุณหมอก่อนเสมอ และห้ามเด็ดขาดเลยคือใช้แทนยาหลักที่คุณหมอสั่ง
อ๋อครับ
การหยุดยาเองหรือการไปออกกำลังกายหนักๆเกินไป โดยไม่มีคำแนะนำจากแพทย์เนี่ย เป็นอะไรที่อันตรายมากๆค่ะ
ครับผม สรุปแล้วการจะรับมือกับภาวะเส้นเลือดหัวใจตีบเนี่ยต้องอาศัยทั้งการตระหนักรู้ในสัญญาณเตือนต่างๆ การลงมือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพอย่างจริงจัง ทั้งเรื่องอาหาร การออกกำลังกาย การจัดการปัจจัยเสี่ยงต่างๆ
ค่ะ
ควบคู่ไปกับการดูแลรักษาทางการแพทย์อย่างต่อเนื่องเลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้ก็ให้แนวทางในการจัดการเมื่ออาจจะมีภาวะนี้แล้วนะคะ แต่มีคำถามที่น่าสนใจให้ลองคิดตามกันต่อนะคะว่า
ครับ
นอกจากปัจจัยเสี่ยงใหญ่ ๆ ที่เรารู้กันดีอยู่แล้วเนี่ย มันมีพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ หรือปัจจัยแวดล้อมอะไรอีกบ้างไหมคะ ในชีวิตประจำวันของเราที่อาจจะค่อยๆ เพิ่มความเสี่ยงให้เราโดยที่เราไม่รู้ตัวเลย
อืม น่าคิดครับ
ใส่ใจในชีวิตประจำวันของเราให้มากขึ้นนะคะ